กรมสรรพสามิตเพิ่นได้เดินหน้า ให้มีการปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมายสรรพสามิตช่วงเดือนกรกฎาคมนี่ มีสถิติคดีสูงสุด หลายที่สุดก็คือสุราครับ นายเกรียงไกร พัฒนาภรณ์รองอธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะโฆษกกรมสรรพสามิตเพิ่นออกมาบอกถึงผลการปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมายสรรพสามิตทั่วประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆรวมไปถึงการยกระดับการดำเนินงานของศูนย์ปราบปรามสินค้าออนไลน์ เพราะว่าเดือนกรกฎาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่มีผู้ที่กระทำความผิด จำนวนสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง คดี คิดเป็นมูลค่าค่าปรับแล้วประมาณ สามสิบแปด ล้านกว่าบาทครับ แยกออกเป็นคดีต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องของการเฮ็ดผิดกฎหมายสรรพสามิตสุรานี่ครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ คดี ปรับไปประมาณ แปด ล้านกว่าบาท ของกลางนี่ อ่า หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าลิตร ยาสูบครับ มีการจับกุมดำเนินคดีไปถึง หกร้อยสี่สิบเอ็ด คดี ปรับเป็นมูลค่า สิบแปด ล้านบาท ไพ่ก็มีครับ ไพ่ สิบแปด คดี มีการปรับไปประมาณ อ่า สี่แสนกว่าบาท น้ำมันแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คดีคือการปรับไป หกล้านหกแสนกว่าบาท อ่า มีของกลางไปจำนวน เจ็ดแสนสี่พัน กว่าลิตร น้ำหอมบาทนี่ครับ น้ำหอมเข้ามาในประเทศไทยผิดกฎหมาย เจ็ด คดี มีการปรับไป ห้าแสนกว่าบาท รถจักรยานยนต์ แปดสิบหก อ่า ขอไปครับ หกสิบแปด คดี มีการปรับ เปรียบเทียบปรับไป ล้านหกแสนกว่าบาท มีรถจักรยานยนต์ที่เข้ามาในราชอาณาจักรผิดกฎหมาย เจ็ดสิบเจ็ด คันครับ นอกจากนั้นยังมีคดีอื่นๆอีก สี่สิบสี่ คดี มีการปรับ ค่า อ่า ปรับไปประมาณ สอง ล้านกว่าบาทนะครับ ซึ่งกรมสรรพสามิตก็ พยายามที่ปราบปรามแล้วก็จับกุมผู้กระทำความผิดตามพรบภาษีสรรพสามิตอย่างเคร่งครัด นะครับ ในช่วงนี้หากว่าพี่น้อง ทราบเบาะแสการกระทำผิดเกี่ยวกับสินค้าที่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตสามารถแจ้งได้นะครับที่กรมสรรพสามิตหรือว่าสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ทุกแห่งทั่วประเทศ สายด่วนพร้อมครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยกรมสรรพสามิตเพิ่นก็จะออกมาเปิดเผยข้อมูลอ่าเพิ่นจะบ่เปิดเผยข้อมูลผู้แจ้งเบาะแสนะครับเอาอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนำมาฝากตอนพี่น้องเฮา